สวัสดีครับพี่ พี่น้องปองกกพี่น้องปองไป โอ้ วันนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลิน นะครับ ออกมาแล้วพี่น้องคลอดแล้ว ในรูปแบบฉาก นำโดยช่างตู โอ้ นี่แหละครับพี่น้องผู้ใดจะออกแบบ ซีซั่นห้า นี่ สร้างฉากครับพี่น้อง บัดได้แท้ อยู่ใกล้ๆตัวเองตั้งฉากนี่ สงสัยเป็นฤดูกาลไงจวดคือเก่า
พี่น้องกล้องกุกพี่น้องกล้องกลาง
สวัสดีพี่น้องปองกกพี่น้องปองไป
มันเป็นอะไรนะพี่น้องกล้องกุกกล้องกลาง
เป็นคำพังเพยเพิ่นเว้าตัว คือจังดีเจไหม <coughs> ดีเจวิทยุไหม
ว่าไง
สวัสดีครับพี่น้องปองกกพี่น้องปองไปมื้อนี้มาในคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม แหม ฉากเพชรลำเพลินนะครับพี่น้อง สิไปตั้งอยู่บงมุมใดของ เวทีพี่น้องรอลุ้นเด้อนะครับ โอ้งามงาม นี่ นะครับ ฉากก็สีคล้ายๆเดียวกันกับ ตู้ลำโพงนะครับพี่น้อง แต่ วงนี้สิเป็นวงจอ นะครับ ดาว โอ้ แต่อันเก่าพี่น้องก็ที่เคยเห็นแล้วเนาะนะครับติดอยู่ข้างจอ นำโดยช่างตูนะครับ
พี่น้องกล้องกุกพี่น้องกล้องกลาง
โอ้ตะกี้ก็ เฮ็ดศิลป์ที่ลุงตู่เคยเรียนศิลป์บ่
ว้าว
เนี่ย คือจัง ได้มาเฮ็ดศิลป์คือแถวบ้านเอา
เจ้าออกสอนให้
โอ้
เจ้าออกเป็นคนบอก
เออ
เทรนเนอร์
ฮะ
เจ้าออกเป็นเทรนเนอร์เนี่ย
เจ้าเนอะ
เป็นคนบอกต้องเฮ็ดตั้งเฮ็ดตั้งที่
โอ
เฮ็ดตามเจ้าออกบอก
นี่ครับออกมา ออกมางามตัว
มา
นะครับพี่น้อง
ตาสีตัว
ทาสี
มา
นี่
พี่น้องกล้องโกกพี่น้องกล้องกลาง
มันนี่มันในช่องเสียออกเป็นน้ำเพื่อน
มาช่องเสียงเพชรลำเพลิน
เอา ทางพี่เขาก็ตามนี้รถแล้ว นี่ไหมกระดาษไหม ครับพี่น้อง โอ้ นี่ตามกระดาษเลยแล้วนี่ นี่ เห็ดสีอันนะครับพี่น้อง ทำสีตัว โอ้ อันนี้ก็จะไปเล่นเล่นขอบเขานะครับ
เด่นบ่
ฮะ
เขาคือเล่นกับจอเนาะ
แม่น
จอที่เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดขาวๆไว้เล่นมา
เฮ็ดขอบเขาก็เล่นขอบคือกันเขา <coughs> เขาจะเอิ้นว่าเล่นขอบ มันสิเฮ็ดออกมาเด่น นะครับ สามารถใช้ ฤดูกาลหน้าก็ได้อีกครับพี่น้องบ่แม่นว่า เฮ็ดแล้วก็ใช้ตัวฤดูกาลนี้นะครับฤดูกาลหน้าก็สามารถใช้อีกได้ ทั้งหมดแปดตัวที่บัดนี้ลุงตู่ เห็นบ่ ฮะ แปดพู้นแล้วบัด แต่แม่นเอาไป ประดิษฐ์ประดอยเนาะฤดูกาลหน้า เอาใส่ขอบอาจารย์เออขอบวงประตูไหม
อืม
ประตูออกข้างเขาแม่นบ่
อืม
ติดตั้งเลยสี่ตัว
อืม
เออข้างละสอง เป็นสี่บันบ่งคนแล่นออกแล่นเข้าไหม
เขาก็แปลงเอา
ฮะ
ตัดแปลงเอา
แม่น
เขาจะเฮ็ดยังไงก็ตัดแปลงเอา
ดัดแปลงเอาเลยเพราะมันมันยังใส่ได้อยู่ แบบนี้
มันยังดีอยู่นะ
ฮะ
มันยังดีอยู่
แม่น ก็เรียกว่าอะแดปฉากใหม่ อะแดปฉากเก่าให้เป็นใหม่
อืม ผมจะว่าเนี่ยปวดจะเอา
อะแดปใหม่
อืม
ห่วยห่วยห่วย บรรยากาศในสำนักงานพี่น้อง จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เขาก็ ครับ ออกแบบ ครับครับ ครับพี่น้องครับประมาณนี้นะครับ สากเฮาสิเฮ็ดสี่ตัว นะครับสี่ตัว นี่ก็เรียบร้อยนะครับ
นะ จับ
ฮะ
เย็บ
วัดวัดยังลงตัว
เดี๋ยว
แก้ว เยี่ยมสายตา วิศวะอันนี้ไม่ใช่วิศวะนะครับ วิศวกะ
อืม
<laughs> แต่ละเม็ดบ่ใส่ นะครับกาวอย่างเดียว ครับพี่น้อง ประมาณนี้ เดี๋ยวรอลุ้นนะครับว่าสิออกมาเป็นแบบใดอีกนะครับ
นี่แหละตัวกลมห้า
ฮะ
ตัวกลมมันยิ่งกว่า
กลมยังจะยิ่งที่หลัง ถ้าสีแล้วก่อน
ยิ่งเป็นเฉลี่ยมันซ้ำกันเนี่ย ยิ่งแม็กใจหัวไทยก็ได้จะพอแล้ว ถ้าขอบผมก็ ต้องออกสีนั่นไม่ใช่มันตัด พยายามถ้าข้างในเทียเดียวมันจึงสิบ่เลิก ขอบในอย่างนี้ เรื่องหลายมันก็ ก็ได้อยู่หรอก ต้องขอภาพร่วมหมด ขวา
โอ้งามงาม เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ จังมาพบกันในคลิปต่อไปครับ